บริษัทจัมโบ้จัมป์จำกัดผู้ดำเนินธุรกิจในรูปแบบสตูดิโอพัฒนาเกมสัญชาติไทย ผนึกสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า เดินหน้าจัดงานเสวนา Soft Power Up ทำเกมเสริมอัตลักษณ์ไทยเพื่อไปบุกตลาดโลก กรณีศึกษา Project REGULUS พร้อมยกกระบวนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ร่วมมอบสาระความรู้ด้านอุตสาหกรรมเกมไทย ให้กับผู้ประกอบการและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผ่าน Project REGULUS ที่บริษัทจัมโบ้จัมป์พัฒนาร่วมกับพาร์ทเนอร์สำคัญอย่าง ที วี TOKYO เพื่อตอกย้ำจุดยืนในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรในอุตสาหกรรมเกมไทย ให้ได้มาตรฐานเทียบเคียงกับผู้ประกอบการระดับสากล ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ก็ตอนนี้นะครับเรื่องของเราพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันเยอะนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเอ่อ entertainment นะสื่อบันเทิงตอนนี้สำหรับวัยรุ่นเนี่ยมันคือเรื่องเกมเพราะฉะนั้นเราก็เลยเราเราทำเรื่องของเกมอยู่นะครับแล้วก็เอ่อพอมีกระแสเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เราพยายามที่จะมองว่าสองเรื่องนี้มันจริงๆมันมันน่าจะ merge กันได้นะครับแล้วก็เราทำงานเรื่องนี้มามาสักพักแล้วร่วมกับ partner อย่างทีวีโตเกียวเนี่ยเราก็เห็นเรื่องนี้แล้วก็ก็เลยมีการชวนนะครับมีการนำเสนอนำเรียนทางทางดีป้าด้วยนะครับก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็เลยทำให้เราจับมือร่วมกันกับทางดีป้านะครับมาทำให้เกิดการเสวนาในในงานวันนี้นะครับ จริงๆหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็น mission ของเราก็ได้นะเพราะว่าเราเป็นบริษัทเกมคนไทยเพราะฉะนั้น เราก็อยากที่จะ หา อัตลักษณ์นะครับของเราที่ที่มันแตกต่างแล้วก็มีความสวยงามของเราเนี่ยไปไปนำเสนอนะครับทีนี้ พอเราทำทำไปเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นวันนี้นะครับเราเห็นว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ของของเราที่มันอาจจะมีโครงนะครับหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นอนิเมะเหมือนกับของของต่างประเทศแต่พอใส่ความเป็นไทยเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีความ โดดเด่นนะครับมันมีความแตกต่างแล้วก็ให้รสชาติให้สีสันที่มันมันแตกต่างออกไปก็เลยคิดว่าเอออันนี้เราน่าจะมาถูกทางนะฮะก็ก็ก็เลยเป็นที่มาที่ที่เราคิดว่าเออตรงนี้สิ่งเนี้ยเราน่าจะทำออกมาเป็นเกมแล้วก็เป็นเกมที่มีความ สวยงามนะครับแตกต่างแล้วก็ผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ยไม่น่าจะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยนักนะครับก็ก็คิดว่าเป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็น่าจะถามว่าต่อยอดแล้วก็สร้างสร้างรายได้เข้าเข้าบริษัทเข้าประเทศได้ จริงๆก็ จริงๆก็ตอนนี้มีมีพูดคุยกับหลาย หลายหน่วยงานนะครับก็จะเป็นอยู่ในแวดวงที่ที่ส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็พวกสตาร์ทอัพนะครับก็ได้มีการ กำลังติดต่อกำลังกำลังประสานงานกับทาง ดี แคท นะครับ Digital Content Agency นะครับ ที่จะที่จะหารือนะครับว่าทำยังไงที่จะสามารถที่จะส่งเสริมคอนเทนต์ลักษณะนี้ให้ให้มีการยอมรับนะครับแล้วก็เผยแพร่ไปไปต่างประเทศไปทั่วโลกได้จริงๆคาดหวังเนี้ย โปรเจกต์นี้เราเราอยากให้ เกมเนี้ยได้ออกสู่สายตาชาวโลกเนอะแล้วก็ได้ให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องต้องยอมรับว่า กราฟิกสไตล์อนิเมะเนี่ยได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับเพียงแต่ว่าเราอ่ะเราเราคิดว่าเราค้นพบสูตรที่ที่เอาความเป็นไทยใส่เข้าไปในกราฟิกแบบอนิเมะเนี่ยเข้าไปได้แล้วก็ทำให้น่าจะทำให้คนที่ชอบแนวเนี้ยเออเห็นเห็นมุมใหม่ๆนะครับแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็มาเล่นเกมเราชวนกันเล่นเกมเราเยอะๆนะครับก็อยากให้อยากให้เกม Regulus เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ได้รับความชื่นชอบจากผู้เล่นทั่วโลกนะครับว่าเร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 าก็รู้ว่าเกมนี้มาจากบริษัทของคนไทยบริษัทจัมโบ้จัมในประเทศไทยตอนนี้เราเราเอ่อ เรามีการทำนะครับแล้วก็วิเคราะห์วิจัย research นะครับ แล้วก็ เราก็อยากจะเพิ่มหลายๆอย่างเข้าไปนะต้องต้องเรียนว่าเกมนี้ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักสักระยะหนึ่งนะครับก็คิดว่าคิดว่าหนึ่งปีจากตรงนี้นะครับหนึ่งปีจาก วันนี้น่าจะได้เห็นเกมนี้ น่าจะสามารถที่จะเล่นได้อย่างน้อยก็ทดสอบได้แล้วนะครับ แพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มมือถือ iOS Android นะครับแล้วก็กำลังคิดถึงเรื่องของบนบนคอมพิวเตอร์บน พี ซี ก็จะมีสามแพลตฟอร์มที่ที่คิดว่าจะไป ก็ อยากจะฝากเกมของคนไทยนะครับคนไทยทำได้คนไทยทำเกมที่มีคุณภาพแล้วก็มีความสวยงามมีความแตกต่างได้นะครับก็ฝากติดตามนะครับ Project REGULUS นะครับตอนนี้สามารถติดตามได้ทาง Discord นะครับอยากจะให้เข้ามาแสดงความเห็น ชอบไม่ชอบหรือมีคำแนะนำอะไรอยากจะให้บอกพวกเราทีมงานด้วยเพื่อจะได้ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ represent คนไทยจริงๆวัฒนธรรมไทยจริงๆอัตลักษณ์ไทยจริงๆแล้วก็ทำให้เกมนี้ เรียกว่าเปรี้ยงนะครับ ประสบความสำเร็จในในระดับโลกให้ได้นะครับ